กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมก็จะไปเดินเงินนะครับผมในวิธีการของผมนั้นโดยที่ผมจะไปเล่นทางด้านของ sexy บาคาร่านะครับผม ว่าด้วยเรื่องนะผมการเดินเงินนั้นนะผมของแต่ละบุคคลหรือว่าของแต่ละบุคคลไปนะผมอาจจะไม่เหมือนกันนะสำหรับผู้เล่นหลายๆท่านนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแต่สำหรับการเดินเงินของผมนั้นจะผิดแปลกกว่าคนอื่นไปเล็กน้อยนะครับผม ก็อย่างที่ว่าเนาะการพนันมันมีได้มีเสียนะผมไม่มีใครที่จะได้ตลอดแล้วก็เสียตลอดนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมเล่นการพนันถ้าเราเล่นเยอะเราก็ได้เยอะ เล่นเยอะเราก็เสียเยอะเช่นเดียวกันนะผมและอีกอย่างที่อยากจะฝากไว้นะผม ถ้าเล่นการพนันนั้นนะผมขอให้เล่นแบบมีสติแค่นั้นก็พอนะผมง่ายๆเลยนะยึดหลักการง่ายๆเลย และอีกอย่างหนึ่งนะผมการเดินเงินนะ หลายๆท่านนะผม ก็เดินเงินในวิธีการของแต่ละบุคคลไปนะผมอย่างที่ผมบอกนะ ชอบตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นมากๆนะผมแต่ถ้าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็ลดการเดิมพันแค่นั้นนะผมง่ายๆเลยโอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมพูดมาประมาณ1นาทีแล้วไอสัตว์แม่งอย่างนานนะผมโอเคก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ก็จัดไปเลยทางด้านของ sexy บาคาร่านะผมเข้ามาถึงปุ๊บขออนุญาตลดเสียงเล็กน้อยนะ เข้ามาแล้วนะผมหลายๆท่านนะอาจจะเลือกการออกไพ่นะผมหรือว่าดูการออกเค้าไพ่นะผมหรือว่าดูการดูเค้าไพ่นั่นเอง แต่สำหรับตัวผมนะชอบห้องไหนนะผมก็เข้าไปห้องนั้นเลยนะชอบแบบสาวแจกพงแจกไพ่อะไรประมาณนี้นะผมถ้าสาวคนไหนเข้าตาก็เลือกห้องนั้นแหละ นี่นะผมที่เล็งๆไว้ก็มีอยู่2ห้องนะผมห้อง1กับห้อง2นะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูห้อง1ก่อนแล้วกันนะผมแหมทำหน้าตาเซ็กซี่เย้ายวนซะเหลือเกินนะผม มากับสาวผมน้ำตาลนะผมอวบเล็กน้อยนะผมแบบนี้นะผมเขาเรียกว่า เด็กสมบูรณ์นะไอสัตว์ แม่เขาเรียกว่าวัยกำลังอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวเชียวนะแน่นไปหมดนะผม อวบนิดๆนะผม จับตรงไหนก็เต็มไม้เต็มมือนะโอเคไปถึงไม้แรกกันเลยนะผมขอลงไปที่ แบงเกอร์เลยแล้วกันนะผมประเดิมตาแรกนะขอลงไปที่ 5,000 บาทแล้วกัน วันนี้ก็จะเล่นอยู่หลักพันนะผมถ้าไม่จำเป็นจะไม่ขึ้นหลักหมื่นนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยไม้แรกนะผมเงินเดิมพันห้องนี้ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะผมอยู่ที่ 900,000 นะ เราหัว6นะผม7เหรอ7เหรอ7กับ5นะครับผม4เข้าดิ โอ้โหโดนเหยียบหัวแต้มเดียวอีกแล้ว โอเค เค้าไพ่มาอย่างนี้แล้วนะผม หลายๆท่านอาจจะตามน้ำเงินเนาะแต่สำหรับตัวผมที่ผมวิเคราะห์หรือว่าคำนวณมาแล้วนะผมน่าจะออก banker นะผมรอบนี้ก็ทบไปนะ ทบไปนะครับผม ทบไปทบไป อ่ะโอเคทบไป แล้วก็มารอลุ้นกัน เรามารอลุ้นกัน หลายๆท่านไป player นะดูการเดิมพันนะผมอยู่ที่ 903,000 นะผมโหเยอะจัดไอสัตว์เกือบล้านนะผม เงินถึงแบบนี้นะผมไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะผมถือว่าเยอะนะสำหรับใครหลายๆท่าน อ่ะยังไงโอ้โหไอ้เหี้ย1กับ2โก่งเข้าดิ5 แต้มนะผม โอ้โหโดนเหยียบหัวแต้มเดียวอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้6กับ7นะผมรอบนี้4กับ5เย็ดแม่ ไอสัตว์2ไม้ติดๆแล้วนะผม สายหัวเลยไอสัตว์เอ้ย ขอร้านต่อแล้วกัน ย้ำที่ banker นะครับผมไม้ที่3ของเรานะ เย็ดเป็ดทบไปนะครับผม โอ้โหไม่ทันไอสัตว์มันต้องมานะผมสำหรับการเดินเงินนะผม สำหรับใครหลายๆท่านเนาะที่ชอบดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะผมบอกเลยตรงนี้นะว่ามันไม่จำเป็น นะผมไม่จำเป็นต้องดูเลย นะอันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วย แต่สำหรับผู้เล่นมือใหม่เนาะที่ ชอบดูนะครับผมนี่ไหมเห็นปะ นะผมไม่จำเป็นต้องดูเลยนะ6แต้มนะผมโดนเหยียบหัวไปครับผมเมื่อกี้มันเหยียบหัวเรา2รอบนะผมเราเหยียบหัวมันรอบนึง ก็พอได้ กำไรมาแล้วเล็กน้อยนะผมอยู่ที่หลักพันนะรอบนี้ก็ย้ายฝั่งแล้วกันนะผมให้เป็นทางด้านของ player นะผมที่ 2,000 บาทนะเมื่อกี้ทบไปเพื่อเอาทุนคืนแล้วก็กำไรมาเล็กน้อยนะครับผม กำไรอยู่ที่หลักพันอยู่นะวันนี้ตอนนี้นะผมเล่นไป4ไม้แล้วนะผมรวมไม้นี้นะแต่ถ้าออกเสมอเราไม่นับนะครับผม เราจะนับเป็นเจ้าไปแทนโอ้โหเฮ้ย banker หัว8ว่ะไอสัตว์ตัวเลขเข้าดิ โอเคครับผม6แต้ม อยู่ตัวหรือเปล่าโอเคครับผมอยู่ตัวครับไอสัตว์มา ดูเรื่องนะผม กำไรมาแล้วนะผมเริ่มเห็นกำไรเล็กๆน้อยๆแล้วนะ ดูเอานะครับผมการเดินเงิน ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นนานนะผมเล่นประมาณ 5-6 นาที 7-8 นาที 9 นาที 10 นาทีก็พอแล้วนะ ถ้ามันจะได้ยังไงมันก็ได้นะครับผม สำหรับการเดินเงินนะผมเชื่อในเรื่องดวงของตัวเองนะครับผม หรือว่าสำหรับท่านไหนที่ไม่เชื่อเรื่องดวงนะครับผมก็ อาจจะเป็นการอ่านเค้าไพ่นะครับผม หรือว่าการเล่นนะครับผมแบบชำนาญนะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นชำนาญอะไรหรอกผมเชื่อในเรื่องดวงของตัวเองนะผมชอบเสี่ยงดวงนะ ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าการพนันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะโอเครอบนี้โดน player แดกไปนะไอสัตว์เค้าไพ่แบบนี้อีกแล้ว เข้าไพ่แบบนี้อีกแล้วนะผมก็รอบนี้ก็ย้ำไปต่อนะผมแม่ปอกเก้าสองเด้งนะผม ย้ำไปต่อที่ Banker นะครับผมรอบนี้ย้ำไปต่อที่ Banker โอเคครับผม ไปนะมาดูกันว่าไม้ทบเราจะได้หรือเปล่า มาดูกันนะผมมาวัดกันตรงนี้แหละเงินเดิมพันก็ไหลขึ้นเรื่อยๆนะผมขยับไปเป็น1 ล้านแล้วนะ เอ้ยหัวสี่นะผมยังไงโอเคนะผม1แต้มนะ เอาดิตัวอะไรมาก็แดกอะจังหวะนี้ ไปครับผมรอบนี้ก็ให้ทางด้าน player นะครับผมเมื่อกี้เราแดกนะ ไอสัตว์ มาผมเปิดไพ่ มาเปิดแล้วผมโอ้ยลด1แต้มดิ6แต้มนะผมถือว่ายังดีอยู่ไอสัตว์โดน7เข้าให้แม่เย็ด <laughs> รู้เรื่อง รู้เรื่อง ไม่เราต้องทบนะผมส่วนมากที่ผมเล่นนะผมไม่ได้แม่นนะผมหรือว่าต้องไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะผมส่วนมากผมจะได้ไม้ทบนะ จากไม้ทบล้วนๆเลยนะครับผมที่ผมได้นะ เพราะว่า หลายๆครั้งนะผม ถ้าคนที่มีงบเยอะนะหรือว่ามีงบแบบพอดีพอดีนะผม เล่นหลักร้อยหรือว่าหลักพันไปก่อนนะหรือว่ามีงบหลักหมื่นนะผม ปั้นให้เป็นสมมติมีสักหมื่นปั้นให้เป็น 50,000 40,000 60,000 ถึงแสนก็ได้นะ อันนี้แม่งมันจริงนะผมเคยมาแล้ว โอเค4แต้มนะผม Banker ไม่สู้นะผมยึดเข้ เดี๋ยวเรามาเราดูใบนี้กันนะผมถ้ามันสู้มันจะชนะเราหรือเปล่านะก็ขอย้ำต่อที่ Player นะผมขอย้ำต่อที่ Player 5,800 ไปเลยแล้วกันรอบนี้แม่งอย่างมั่นใจเลย ย้ำไป มา ไปครับผม เปิดไพ่มาหัว3นะผม6ดิ ไอสัตว์6ไม่ละมึงอีเวน อ่ะ5แต้มนะผม เป็นไงเย็ดเป็ดเหลือ2แต้ม banker นะผมมา3ไม้แล้วนะ แม่ถ้าแม่งมาแบบมั่นใจอย่างนี้ทุกทีเลยนะ ไอสัตว์ เล่นไปประมาณ8ไม้9ไม้ได้แล้วนะผมจังหวะนี้ เมื่อกี้ใบนี้เป็นใบ เลข5หรือเปล่าวะจำไม่ได้วะ อ่ะย้ำแล้วกันนะผม ขอย้ำไปแล้วกันนะผม ที่ player ต่อนะ run นะผมใครจะตาม banker ก็ช่างมันนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันหรือว่าวัดกันตรงนี้แหละ เรามาวัดกันตรงนี้แหละ หัวกงกับหัวกงไอสัตว์ก็มาดิ3แต้มเหรอ เอาดิ3กับ3นะผมยังไง ไอ้เหี้ยลดแต้มกูอีก โอ้โหป๊อก8 8หลังไอสัตว์ โอเคนะผมมาถึงจุดนี้แล้วนะ อย่างที่เห็นนะผมการออกของไพ่4ไม้นะผมสูงสุดรอบนี้ผมก็จะย้ำที่ player เหมือนเดิม ทบต้นทบดอกไปนะครับผมทบต้นทบดอกไป32000นะครับผม ถ้าได้ไม้นี้คือเลิกทันทีนะผมจะเลิกเล่นแล้วนะครับผม ก็ดูเหมือนว่าเราได้กำไรนะถ้าได้ไม้นี้นะง่ายๆเลยนะผมยึดหลักการ แต่ถ้าไม่ได้นะผมขอทบไปแล้วก็เลิกนะผม ชอบลั้นนะผมส่วนมากนะสูงสุดที่เห็นนะผมอ่ะหัว5กับหัว5อีกแล้วไอสัตว์ เอาป๊อก8นะผมเอาดิไอ้เหี้ยมาไอสัตว์เลิกทันทีนะผมจังหวะนี้ เล่นไปประมาณ10ไม้นะผมประมาณนั้น10ไม้9ไม้นะหรือว่า11นี่แหละประมาณนั้นนะผมนับไม่ได้นะผมลืมนะผมเล่นไปแล้วชอบลืมนะโอเคก็กำไรมาประมาณ อยู่ที่10,000เกือบ2นะผมประมาณนั้นแหละนะ วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะผมและสำหรับท่านไหนนะผมที่ต้องการกลุ่มนำเล่นนะหรือว่าต้องการจะมาเล่นเว็บเดียวกันนะผมก็ สามารถ add ตามที่ผมจะให้ไปนะที่นี้ได้เลยนะผมสำหรับรายละเอียดนั้นก็ add MM88 นะผมก็ add เข้าไปกันได้นะสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนนะผมก็กราบสวัสดี ครับ